เนี่ย เออ เอาเอากินกินกิน กิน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 กิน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 
ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
มันไม่ยาก
จงมีความสุข ทั่วหน้ากันเถิด
หนูเล็ก ว่าว่าลังน้ำใครอ่ะปวดไง ปวดไงน้ำใครอ่ะว่าลัง น้ำน้ำว่าลัง
ครับผม
น้ำว่าลังน้ำว่าลังเหรอ
อืมกินเลยเถอะ
ว่าลังนี่ถ้าผมเป็นแบบนี้ถ้าผม ถ้าผมสั้นไม่ไม่ยาว
อ่าน้องรองอาวุธ
ถ้าน้องเมีย น้องเมีย น้องเมีย เอ้าจุดดูแล้วแป๊กดูแล้วแป๊ก น้องน้องฝรั่งเดี๋ยวมันต้องวันนี้วะ น้องน้องอันนี้น้องซูเรียโดมันมันไอ้นู่มันมีความสุขมันดีใจเออคุณว่าตื้อค่ะ